พระธรรมอิสยาห์บทที่สี่สิบเจ็ด ธิดาพรหมจารีแห่งบาบิโลน จงนั่งลงคลุกฝุ่นเถิด จงนั่งลงกับพื้นโดยปราศจากบัลลังก์ ธิดาแห่งชาวบาบิโลน เจ้าจะไม่ได้รับการขนานนามว่าบอบบางน่าทนุถนอมอีกต่อไป จงเอาโม่หินมาโม่แป้งเถิด ปลดผ้าคลุมหน้าของเจ้าออก จงถลกกระโปรงเผยให้เห็นขา และเดินลุยน้ำไป เจ้าจะเปลือยเปล่าและอัปยศอดสู เราจะแก้แค้นเจ้า จะไม่ละเว้นผู้ใดเลย พระผู้ไถ่ของเราผู้ทรงพระนามว่าพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ เป็นองค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอล ธิดาแห่งชาวบาบิโลนเอ๋ยไปนั่งเงียบๆในความมืดมนเถิด เจ้าจะไม่ได้ชื่อว่านางพญาแห่งราชอาณาจักรทั้งหลายอีกต่อไป เราโกรธเคืองประชากรของเรา และเหวี่ยงมรดกของเราทิ้ง เรามอบเขาไว้ในมือเจ้า และเจ้าก็ไม่ได้เมตตาปราณีเขา แม้แต่คนเฒ่าคนแก่เจ้าก็บังคับให้แบกแอกหนักอึ้ง เจ้ากล่าวว่าข้าจะเป็นนางพญาตลอดไปเป็นนิจ แต่เจ้าไม่ได้พิจารณาสิ่งเหล่านี้ ไม่ได้ใคร่ครวญสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น ฉะนั้นจงฟังเถิดเจ้าคนเสเพล ผู้เอกเขนกอยู่อย่างปลอดภัยและบอกตัวเองว่า ข้านี่แหละไม่มีใครอื่นนอกจากข้า ข้าจะไม่มีวันเป็นม่ายหรือต้องสูญเสียลูก ทั้งสองสิ่งนี้จะจู่โจมเจ้า ในชั่วพริบตาภายในวันเดียว ทั้งความเป็นม่ายและการสูญเสียลูก มันจะมาถึงเจ้าเต็มขนาด ทั้งทั้งที่เจ้ามีเวทมนต์และคาถาอาคมขลัง เจ้าวางใจในความชั่วร้ายของเจ้า และพูดว่าไม่มีใครเห็นเราหรอก สติปัญญาและความรู้ของเจ้าพาเจ้าหลงเจิน เมื่อเจ้าบอกตัวเองว่า ข้านี่แหละไม่มีใครอื่นนอกจากข้า ภัยพิบัติจะมาถึงเจ้า และเจ้าจะไม่รู้ว่าต้องขจัดปัดเป่ามันไปอย่างไร ภัยพิบัติจะตกแก่เจ้า ซึ่งเจ้าไม่อาจไถ่ถอน หายนะซึ่งเจ้าไม่อาจเล็งเห็นล่วงหน้า จะมาถึงเจ้าโดยฉับพลัน จงเล่นคาถาอาคมของเจ้า และร่ายเวทมนต์ทั้งหลายต่อไปเถิด อย่างที่เจ้าทำมาตั้งแต่เด็ก บางทีเจ้าอาจจะทำสำเร็จ บางทีเจ้าอาจจะบันดาลความน่าสะพรึงกลัว คำปรึกษาทั้งสิ้นที่เจ้าได้รับ มีแต่จะทำให้เจ้าทรุดโทรมไป ให้นักโหราศาสตร์ทั้งหลายของเจ้าออกมา ให้นักดูดาวทั้งหลายซึ่งทำนายโชคชะตาราศีแต่ละเดือน มาช่วยเจ้าให้พ้นจากสิ่งที่จะเกิดขึ้น แน่นอน พวกเขาเป็นเหมือนตอข้าว ไฟจะเผาผลาญเขาสิ้น เขาไม่อาจจะช่วยแม้แต่ตัวเองให้พ้นจากฤทธิ์ของเปลวไฟ นี่ไม่ใช่ถ่านไฟให้ผิงกาย ไม่ใช่ไฟซึ่งทำให้อุ่นสบาย คนเหล่านี้ที่เจ้าร่วมงานและติดต่อมาตั้งแต่เยาว์วัย ก็ทำให้เจ้าได้แค่นี้เอง พวกเขาแต่ละคนหลงไปตามความผิดพลาดของตน ไม่มีสักคนเดียวที่สามารถช่วยเจ้าได้
หวังว่าพี่น้องจะได้ข้อคิดจากการอ่านพระธรรมอิสยาห์บทที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือน หรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์อย่างไร และพระเจ้าต้องการจะสอนพี่น้องอย่างไร ผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่หกครับ พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่า เรากลิ้วชนชาติของเรา เราทำให้มรดกของเราเป็นมลทิน เรามอบพวกเขาไว้ในมือของเจ้าแต่เจ้าไม่ได้แสดงความกรุณาต่อเขา เจ้าวางแอกอย่างหนักไว้บนบ่าของคนแก่ นี่คือการที่พระเจ้าพูดกับคนบาบิโลนผ่านผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ อิสราเอลนั้นเป็นไงครับ ไม่เชื่อฟังพระเจ้า นมัสการรูปเคารพ พระเจ้าเตือนเขาแล้วหลายครั้ง แต่เขาไม่กลับใจ ในที่สุดพระเจ้าส่งชนชาติหนึ่งชื่อชาวบาบิโลนมาโจมตีมาตีสอนคนอิสราเอล แต่แม้นว่าพระเจ้าจะให้บาบิโลนมีสิทธิอำนาจเหนือคนอิสราเอล เพื่อตีสอนที่คนอิสราเอลไม่เชื่อฟังพระองค์ แต่บาบิโลนก็จะต้องใช้สิทธิอำนาจนั้นอยู่ในขอบเขตตามวัตถุประสงค์ของพระเจ้าใช้สิทธิอำนาจอย่างเหมาะสม เมื่อเรามีสิทธิอำนาจเป็นผู้มีสิทธิอำนาจในการดูแลฝูงแกะในการดูแลสมาชิกในคริสตจักร พระเจ้าแต่งตั้งเราเป็นผู้นำให้มีสิทธิอำนาจเหนือฝูงแกะ เราก็จะต้องใช้สิทธิอำนาจนั้นอย่างเหมาะสมและอยู่ในขอบเขตคือเพื่อสวัสดิภาพของฝูงแกะ ไม่ใช่เพื่อหาประโยชน์ ไม่กดขี่ไม่ข่มเหงเหมือนที่หนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อที่หนึ่งข้อที่สามได้บอกไว้ แต่คนบาบิโลนทำไมครับ เขากดขี่คนอิสราเอลโดยเฉพาะคนสูงอายุโดยบังคับให้คนสูงอายุที่เป็นเชลยอยู่ในบาบิโลนนั้นทำงานหนัก ซึ่งพระเจ้าได้บอกว่าเป็นการใช้สิทธิอำนาจเกินขอบเขตที่พระเจ้าให้ ดังนั้นเมื่อผู้นำใช้สิทธิอำนาจเกินขอบเขต พระเจ้าก็จะ ดึงสิทธิอำนาจนั้นออกมาจากเขาดังนั้นพระเจ้าทำไงครับพี่น้อง พระเจ้าจึงส่งอาณาจักรเปอร์เซีย มาตีสอนอาณาจักรบาบิโลน และในที่สุดแล้วนะครับบาบิโลนก็ต้องตกไปเป็นเชลยของเปอร์เซียพี่น้องครับแม้ว่าเราจะถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้นำที่มีสิทธิอำนาจเหนือสมาชิกสามารถจะว่ากล่าวตักเตือน ฝูงแกะของพระเจ้าแต่เราต้องไม่ใช้สิทธิอำนาจเกินไปไม่ข่มขู่ไม่บังคับไม่ฝืนใจผู้ที่อยู่ใต้ความดูแลของเราไม่แต่ให้เราเป็นฮะเป็นแบบอย่างแก่ฝูงแกะ การใช้สิทธิอำนาจด้วยการพูดจา กดดันพูดจารุนแรงพูดจาไม่สุภาพบูลลี่หยาบคายเป็นสิ่งที่ผู้นำไม่ควรทำกับสมาชิก และในหนึ่งเปโตรบทที่ห้ายังพูดถึงการใช้สิทธิอำนาจเพื่อแสวงหาประโยชน์ของตัวเองก็เช่นเดียวกันก็ไม่ควรที่จะทำต่อ สมาชิกหรือลูกแกะของเราเรามีหน้าที่เลี้ยงดูแกะนะครับเราไม่มีหน้าที่เอาประโยชน์จากแกะนั่นคือผู้เลี้ยงที่ดีของพระเจ้าที่จะดูแลเรามีสิทธิอำนาจเหนือฝูงแกะจริงและเป็นสิ่งที่ถูกต้องพี่น้องครับเราจะปกครองแน่ครับพระเจ้าเรียกเราว่าเราเป็นผู้ปกครองคริสตจักรผู้นำคือผู้ปกครองเราจะปกครองได้เราก็ต้องมีสิทธิอำนาจถ้าเราไม่มีสิทธิอำนาจเราก็ปกครองเขาไม่ได้จริงไหมครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเห็นลูกของเพื่อนบ้านของเราที่เราไม่ค่อยรู้จักนะครับไม่สนิทสนมมากเราเห็นลูกของเขากำลังทำอะไรผิดบางสิ่งบางอย่างเราไปดุเราไปด่าเราไปว่าเราไปตีได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเราไม่มีสิทธิอำนาจเหนือลูกของชาวบ้าน แต่เรามีสิทธิอำนาจเหนือลูกของเรา และลูกของชาวบ้านเราก็ไม่มีสิทธิ์แล้วครับทำอะไรไม่ได้อย่างมากที่สุดก็คือแค่ไปบอกคุณพ่อของเขาคุณแม่ของเขาและบางทีบอกไปก็อาจจะโดนว่ากลับมาด้วยว่ามายุ่งกับลูกของผมทำไม แต่ว่ากำลังจะบอกว่าเราไม่ได้มีสิทธิอำนาจเหนือลูกของคนอื่น เช่นเดียวกันครับเรามีสิทธิอำนาจเฉพาะคนที่พระเจ้าตั้งเราไว้ให้ดูแลก็คือลูกแกะของเราสมาชิกในคริสตจักรของเรา เพราะว่าพระเจ้าอยากจะใช้สิทธิอำนาจนั้นในการเป็นพระพรต่อสมาชิกถ้าเราไม่มีสิทธิอำนาจเขาก็ไม่เชื่อฟังเราจริงไหมครับสมาชิกก็ไม่เชื่อฟังเราการตักเตือนก็ลำบากการปรับปรุงแก้ไขชีวิตก็เป็นไปไม่ได้ดังนั้นเรื่องของสิทธิอำนาจเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วครับพระเจ้าจึงแต่งตั้งเราเนี่ยกิจการยี่สิบข้อยี่สิบแปดจงดูแลฝูงแกะที่เราตั้งเจ้าไว้ให้เป็นผู้ดูแลดังนั้น ผู้นำถูกมีสิทธิอำนาจถูกต้องครับ ที่จะดูแลฝูงแกะของพระเจ้านะครับแต่การใช้สิทธิอำนาจนั้นต้องไหมฮะอยู่ในขอบเขตที่หนึ่งเปโตรบทที่ห้าบอกชัดเจนว่าอย่าไปข่มขู่อย่าไปบังคับอย่าไปฝืนใจแต่มีชีวิตที่เป็นแบบอย่างนั้นผู้นำทุกคนก็เป็นฮะต้องเรียนรู้ที่จะเป็นแบบอย่างนะครับอัสซีเรียพี่น้องครับใช้สิทธิอำนาจผิด ต่อนะฮะคนอิสราเอล พระเจ้าก็เลยตีสอนเขาโดยการใช้คนบาบิโลนมาถอดถอนเอาสิทธิอำนาจของอัสซีเรียไปให้บาบิโลน เมื่อบาบิโลนใช้สิทธิอำนาจของเขาผิดพระเจ้าก็ตีสอนเขาโดยใช้อาณาจักรเปอร์เซียมาถอดถอนสิทธิอำนาจของบาบิโลนแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปเป็นทอดๆครับเมื่อเราเป็นผู้เลี้ยงเมื่อเราเป็นผู้นำและเราใช้สิทธิอำนาจอย่างไม่ถูกต้องในที่สุดพระเจ้าทรงรักฝูงแกะของพระองค์เมื่อเราทำไม่ถูกต้องพระองค์ก็จะถอดถอนเราออกจากการเป็นผู้นำเหนือฝูงแกะนั้นใช่ไหมครับเมื่อเราทำหน้าที่ที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมเราเอาเปรียบแกะเราเอาประโยชน์จากแกะเราไม่ดูแลแกะเป็นอย่างดีเราปล่อยให้แกะอดอยากหิวโหยเราไม่สอนพระคัมภีร์แกะเราไม่เยี่ยมเยียนแกะเราไม่แนะนำเลยตอนที่เขามีปัญหาไม่รู้ว่าเราเป็นผู้เลี้ยงอยู่ที่ไหนปล่อยให้เขาต้องเจอปัญหานะครับโดยลำพังนะครับเมื่อเราเป็นผู้เลี้ยงแต่ไม่ทำหน้าที่เมื่อเราเป็นผู้นำผู้ปกครองแต่ไม่ทำหน้าที่พระเจ้าก็จะให้คนอื่นนะครับมาทำหน้าที่แทนเราพระเจ้าก็จะถอดถอนเราออกจากการมีสิทธิอำนาจเหมือนที่พระองค์ทรงทำอะไรครับ ทรงทำกับคนบาบิโลนใช่ไหมครับบาบิโลนเป็นเครื่องมือของพระเจ้าเป็นภาชนะของพระเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าจริงแต่เมื่อผู้รับใช้คนนั้นทำเกินขอบเขตที่ถูกสั่งให้ทำนะครับแค่ให้มาตีสอนเองไม่ใช่มากดขี่บังคับคนชราผู้อาวุโสให้ทำงานหนักขนาดนั้นทำเกินขอบเขตในที่สุดพระเจ้าก็จะมาจัดการอยากจะให้ผู้เลี้ยงทุกคนได้รู้ว่าเราเองก็มีผู้เลี้ยงคนหนึ่งที่คอยจับตามองเราอยู่นะครับเป็นพระผู้เลี้ยงสูงสุดนะครับคือพระเจ้าผู้อยู่บนสวรรค์ผมก็จะดูแล ชีวิตของเราทุกคนที่เป็นผู้นำที่เป็นผู้เลี้ยงว่าเราปฏิบัติตนต่อลูกแกะที่พระเจ้าฝากเราไว้ในความดูแลอย่างไรอย่าลืมนะครับ เราไม่ได้มีลูกแกะของเราเองลูกแกะทุกตัวเป็นของพระเจ้าไม่ได้เป็นของเราไม่ได้เป็นของเราเพราะเราไม่ได้ตายเพื่อไถ่บาปลูกแกะนั้นมาเราไม่มีสิทธิ์เราทำไม่ได้แต่พระเจ้าทรงตายเพื่อไถ่บาปเมื่อพระองค์ทรงตายเพื่อไถ่บาป แกะมาแกะก็เป็นของพระองค์ แกะเป็นของพระองค์แกะไม่ใช่เป็นของศิษยาภิบาลแกะไม่ใช่เป็นของผู้เลี้ยงเราเป็นเพียงผู้ดูแลที่พระเจ้าแต่งตั้งเราไว้ให้ดูแลฝูงแกะของพระเจ้าไม่ใช่ฝูงแกะของเราฝูงแกะของพระเจ้าบางทีผู้เลี้ยงก็ ดูแลไปดูแลมาก็เพลินและเข้าใจผิดแล้วก็คิดว่าแกะนั้นเป็นแกะของเราก็เลยเกิดอาการเป็นครับหวงแกะเป็นยังไงหวงแกะ เมื่อแกะจะต้องย้ายไปอยู่ที่ โบสถ์อื่นด้วยเหตุผลเรื่อง หน้าที่การงานเขาอาจจะเคยนมัสการกับเราได้แต่การเปลี่ยนงานของเขาทำให้เขาไม่หยุดงานในวันอาทิตย์แต่ไปหยุดงานวันอื่นนะครับไม่สามารถจะมาโบสถ์ได้นะครับก็เลยต้องไปเข้าโบสถ์อื่นซึ่งมีนมัสการวันอื่นซึ่งไม่ใช่วันอาทิตย์นะครับหรืออาจจะถึงต้องย้ายนะครับไปต่างจังหวัดย้ายไปต่างประเทศนะหรืออะไรก็ตามถ้าเรารู้สึกว่าแกะนั้นเป็นแกะของเราเองแล้วก็จะหวงแล้วก็จะไม่อยากเข้าไปก็อยากให้เขาอยู่กับเราอยู่ใต้ความดูแลของเราอะไรต่างๆแบบนี้แต่ถ้าเรารู้ว่าแกะนั้นเป็นแกะของพระเจ้านะครับพระองค์เป็นเจ้าของแกะทุกตัวในโลกนี้และในโลกนี้ก็มีหลายคอกบนสวรรค์จะมีคอกเดียวแต่ตอนที่อยู่ในโลกนี้ก็มีหลายคอกแต่ละคอกก็มีผู้เลี้ยงนะครับที่พระเจ้าสั่งให้ดูแลนั้นแกะนั้นก็จะสามารถจะออกจากคอก ที่ เขาอยู่ปัจจุบันนี้ไปอยู่คอกอื่นได้ถ้ามีเหตุจำเป็นเหตุสมควรผู้เลี้ยงก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากแล้วเขาไม่ใช่แกะของเราเขาเป็นของพระเจ้าเราดู ชีวิตของเขาตราบที่เขายอมให้เราดูแลไม่ต้องไปคิดอะไรมากอาเมนไหมครับให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่เรารู้ว่าพระเจ้าทรงแต่งตั้งเราให้เป็นผู้เลี้ยงให้เป็นผู้นำคริสตจักรเรามีสิทธิอำนาจในการ ใช้สิทธิอำนาจนั้นให้เกิดสวัสดิภาพที่ดีแก่สมาชิกขอให้เราไม่เป็นเหมือนกับบาบิโลนที่ใช้สิทธิอำนาจข่มขู่บังคับฝืนใจใช้สิทธิอำนาจเกินขอบเขตทำให้พระเจ้าต้องตีสอนขอให้พระเจ้าดูแลผู้นำทุกคนที่จะใช้สิทธิอำนาจอย่างถูกต้องเหมาะสมในการดูแลฝูงแกะของพระเจ้าไม่เอาเปรียบลูกแกะไม่เอาประโยชน์จากฝูงแกะแต่ดูแลแกะให้สมกับที่พระเจ้าทรงฝากเราให้เราเป็นผู้รับใช้ที่ดีของพระองค์และอธิษฐานเผื่อลูกแกะให้เชื่อฟังผู้เลี้ยงให้เขาทำงานด้วยความชื่นใจไม่ใช่ด้วยความเศร้าใจเพราะว่าผู้เลี้ยงศิษยาภิบาลท้องถิ่นนั้นจะต้องกล่าวรายงานเรื่องการดูแล เราต่อพระเจ้าในวันสุดท้ายขอพระเจ้าโปรดอวยพระพรทั้งผู้เลี้ยงทั้งลูกแกะทุกคนขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน